สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้ว กับ challenge วันที่ สิบสาม คุมอาหารลดหวานมันทอด เริ่มวันสดใสกับกาแฟดำค่ะ ช่วย burn ก่อนออกกำลังกายนะคะ ไปค่ะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ออกกำลังกาย สอง ชั่วโมงค่ะ ตื่นตีห้าครึ่ง ออกกำลังกายเสร็จประมาณแปดโมง กว่าจะถ่ายทำคลิปอะไรด้วย ก็เอามาให้ดูกันแค่นี้นะคะ รีบรีบออก เพราะว่ายุ่งกับเตรียมเอกสารทำวีซ่าค่ะ ไปดูมื้อเช้ากันค่ะ มื้อเช้าก็จะเป็นเกาเหลาของเมื่อวานนะคะ ออกจากตู้เย็นก็เอามากุ่นอุ่นค่ะ ก็ผักจะได้นิ่มกว่าเดิมนะคะ ถูกใจคนแก่ค่ะ ฟันไปหมดละ กับไก่ที่เหลือชิ้นหนึ่ง แล้วก็ น้ำพะโล้ไก่ไม่เอานะคะ ไม่กินกินแต่เนื้อ ระหว่างวันก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ หิวระหว่างมื้อก็เหมือนเดิมค่ะ ของว่างของเราก็จะเป็นถั่วลิสงอบทำเองนะคะ ไปดูมื้อเย็นค่ะ เป็นเกาเหลาเหมือนเดิมนะคะ เกาเหลาใส่ผักเยอะๆ เมื่อวานกินผักเยอะ แถมน่องไก่เนื้อไก่ย่อยยากทำให้ท้องผูกนะคะ วันนี้เลยจัดน้ำมะนาวไปหนึ่งแก้วค่ะ ช่วยระบายท้องช่วยดีท็อกซ์ล้างลำไส้ด้วยค่ะ ในส่วนของการทำกิจกรรม ทำกิจกรรมไปจาก record ก็คือ แปดพัน กว่าก้าวนะคะ แต่ที่จริงเยอะกว่านี้ นาฬิกาแบตหมด การนอนก็ เจ็ดชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีถือว่าใช้ได้ค่ะ เอาละค่ะ วันที่ สิบสาม กันไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี